ถ้าเกิดว่าคุณอยากเริ่มเรียนรู้การถ่ายวิดีโอนะครับ การถ่ายคอนเทนต์ด้วยกล้องให้คุณภาพมันดีกว่ามือถือ เอาไปทำคลิปรีวิว ไปทำ vlog ไปเที่ยวบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปตัดนะครับ เอาไปลงช่อง แต่ว่าคุณยังใช้กล้องไม่ค่อยเป็นนะครับ ซื้อมาแล้ววางทิ้งไว้ ตั้งค่ายังไม่ค่อยเป็น รู้สึกได้มาแล้วใช้งานยังไม่ค่อยคุ้มค่า ผมเปิด workshop ครับ สอนใช้เจ้าตัวกล้อง แล้วก็สอนการถ่ายวิดีโอ ตั้งค่าวิดีโอ วันเดียวจบครับ บางคนซื้อมาถ่ายแต่ภาพนิ่งนะครับ โหมดวิดีโอก็กดแต่ auto ใช้เหมือนมือถือเลย ถึงมันจะสะดวกแต่บางสถานการณ์ถ่ายออกมามืดเกินไปบ้าง ไม่โฟกัสบ้าง ถ่ายอะไรก็เบลอไปหมด บางทีถ่ายมาแล้วมันสั่นเกินไป เอาไปใช้ไม่ได้ เรามาเพิ่มความรู้ครับ ก่อนจะใช้โหมด auto ผมจะสอนโหมด manual ก่อน ตั้งแต่เริ่มควบคุมกล้องเลย แต่ละปุ่มใช้ยังไง ตั้งค่าความละเอียดเท่าไหร่ frame rate ยังไง ต่างกันยังไง ความเข้าใจเรื่อง speed shutter F หรือรูรับแสง แล้วก็ ISO มันสัมพันธ์กันยังไง ตั้งเท่าไหร่ ถ่ายยังไงให้หน้าชัดหลังละลาย เลนส์แต่ละตัวเลือกใช้ยังไง เรื่องโฟกัสก็สำคัญครับ ตั้งค่ากล้องยังไงให้โฟกัสมันชัด มันไว มันถ่ายสินค้าได้ เลือกโหมดโฟกัสถูก ถ่ายคนก็ติดตามชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการถ่ายวิดีโอ จัดองค์ประกอบภาพ การแตก shot insert แล้วก็เล่าเรื่องเป็นลำดับนะครับ เพื่อให้เราได้ footage ที่ดีเนี่ยนำไปตัดต่อ workshop นี้รับไม่เกิน สิบห้า คนนะครับ อุปกรณ์ครบมาตัวเปล่าได้เลย พก memory มาก็พอนะครับ สอนวันเดียวจบใช้กล้องเป็นแน่นอน ถ้าเกิดสนใจ add ไลน์ at Asayhi หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรผมครับ